มาเด็กตัวคนตัว อยู่ในความเป็นผู้เดียว ฉันคิดถึงเธอ ขอบคุณครับ นานๆพงศิษฐ์จะมา ดวงใจเจ้าดวงนี้เอง ใครหา มาข่มเหง ข้าเองจะหยุดมัน
ปีนี้เราปิดจ็อบใช่ไหมฮะมีงบมานี้ก็ปิดจ็อบที่นี่เลยใช่ไหมครับ ปิดจ็อบปี 66 นะครับ ก็เดี๋ยวแมตช์ต่อไปก็จะเริ่มปี 67 นะครับ ก็พี่ตู่ก็คงจะเริ่มกันใหม่ต่อนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่มาสังสรรค์ในวันนี้วันนี้ผมจะ เสียตังค์ก็สนุกครับ ครับ ก็ไม่แพ้ แพ้แต่ว่าไม่ยอม โอเคครับต้องขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ พี่ชายนะครับ พี่เหลืองเรา
ฮะ
เข้ากติกาขอบคุณมากครับ ทั้งแม่บ้านแล้วก็ทั้งเพื่อนๆครับ แล้วก็พี่โตด้วยนะครับที่ต้องขอบคุณพี่โตที่สนับสนุน
ใครคะพี่ ไม่รู้
นะครับสนับสนุน
ไม่รู้ เลยต้องถามพี่หยอยต้องถามพี่หยอย
ของรางวัลมาเพิ่มเติม แล้วก็พี่อู๊ดใช่ไหมครับพี่อู๊ด
อ๋อเหรอ
พี่อู๊ดวันนี้ จระเข้หายไป
จระเข้หายไป4 ตัวเหลือแต่ตัวอะไรบุ้งหางแดงๆอยู่ แกเอาของรางวัลมาปิดปาก
โอเคก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับที่แม่บ้านอนุญาตให้พ่อบ้านมาเล่นกอล์ฟ นะครับ
เหนื่อย
แล้วก็ลำดับต่อไปเสียไม่ได้
รู้สึกจะเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะเนี่ย
นะครับก็อนุญาตเรียนเชิญพี่โต
เออ
ในฐานะเป็นแขกแล้วเป็นคนที่ ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้พวกเราไปเล่นได้มากขึ้นในวันข้างหน้า นะครับ แล้วก็ได้รู้กติกาในการเล่นกอล์ฟนะครับพี่เบิ้มนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่โตหน่อยครับพี่ครับ ก็คุณมองหน้าผม พี่เกียร์มาหน่อยพี่เกียร์
ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกแม่บ้านเลยครับ ครับเฮฮากอล์ฟนะครับก็วันนี้เฮฮากันจริงๆนะครับ ส่วนมากเวลาเจอกันนะครับผมจะเห็นแต่ละคนเนี่ยจะเหนียม จะไว้ลายนิดนึงจะไม่ค่อยพูดนะครับ พี่ตู่เขาบอกว่าพี่พวกผมนี่ไม่ธรรมดานะพี่พวกผมจะเฮฮากอล์ฟพี่อย่าถือสานะ
เฮฮาพัก
แล้วก็ เฮ้ย โอ้โหกวนข้างหน้าครับผมได้อยู่นะกวนข้างหน้าเฮ้ ผมก็ถามนะเขาว่าไอ้ที่เฮเนี่ย เฮเขาก็ได้เบอร์ดี้ด้วยนะออก double ครับเลยเฮ <laughs> คือทุกคนได้ตังค์นะก็เลยเฮ ใช่ไหมฮะ จริงๆอ่ะกวนผมเขาไล่ผมมาไปข้างหน้าแล้ว นะเขาบอกพี่ ตีเงี้ยพี่ไปตีข้างหน้าเลยไหม ได้ยินไหมครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับสำหรับนักกอล์ฟนะครับถ้ามีเวลานะครับ ไปเที่ยวที่ซอย51ไปดูโกดังกอล์ฟของผม นะผมคาดว่าผมจะมีอุปกรณ์กอล์ฟ ไม่ใช่คุยนะครับผมคิดว่าในประเทศไทยผมว่าผมน่าจะมีเยอะที่สุดนะครับ ลองไปดูนะครับ ผมมีเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นวินเทจเนี่ย ที่ว่าวินเทจก็มากนะครับ ลองไปเที่ยวดูนะครับแล้วขาดเหลืออะไรนะครับเพราะถือว่าเรารู้จักกันแล้วมีอะไรก็ แนะนำกันนะครับผมก็เต็มที่นะครับวันนี้พี่ตู่บอกว่า เฮ้ ไปเล่นกอล์ฟนี่ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปทานอาหารเย็นด้วยนะผมบอกว่าให้ผมร่วมอะไรไหมพี่ตู่บอกไม่ต้องครับ เราไม่ได้ผมก็เลยว่าเอางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในเมื่อผม ทำกอล์ฟแล้วผมก็จะอุปกรณ์กอล์ฟมา จับรางวัล ก็จริงๆพัตเตอร์เนี่ย มันเก่ากว่านี้มาก แล้วก็มันดั้งเดิมจริงๆ ลูกน้องมาเนี่ยผมก็บอกเฮ้ยมันต้องขัดให้มันดูเงาหน่อย แล้วก็เป็นวินเทจรุ่นดั้งเดิมจริงๆเพราะปกติขาไก่เนี่ยกิ๊กเขาจะพังไปก่อน แล้วก็มีซีรีส์ที่ด้านหน้าด้วยนะครับ พี่ตู่เขาบอกว่า จะเอารางวัลเนี่ย มาแจกให้คนที่ตีดีที่สุดผมบอกว่าไอ้ตีดีที่สุดไม่ต้องไปแจกเขาเพราะตีดีที่สุดเขาได้ตังค์ไปแล้ว ก็เลยบอกเอางี้กันขออนุญาตเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกจับรางวัลกันเอาเลยเหรอ
จับเลยก็ได้
ครับเอานะเอามีลูกกอล์ฟไททานิกให้เป็นสี่รางวัล4หลอด นะครับ พัตเตอร์2แล้วก็หมวก ไททานิกอีก1ใบ นะครับ เอาเลยไหมฮะ เอาลูกกอล์ฟก่อนสัก4รางวัลนะผมจับเองแจกเองเลยใช่ไหม พี่ดอนครับขออนุญาตพี่ดอนครับพี่ดอนช่วยจับสัก4เบอร์ได้ไหมครับ
ต้องให้พี่ดอนแจกหมวกด้วย ฟังแล้วมันแสลงใจยังไงเจ้าคน แจกหมีดีกว่า
อายากครับ พี่เวทครับผมว่าเอาพี่โตเข้ากวนดีกว่า ผมว่าไอ้นี่แกพี่เริ่มถึงแล้ว
สี่นะพี่นะสี่
เดี๋ยวให้จับบน พี่อ่านแล้ว
หมวก เขาเขียนว่าหมอผี
ไหวด้วย
ไม่ต้องเปิดแฟลชนะไม่ต้องเปิดแฟลช
เบิ้ม
เชิญพี่เบิ้มครับ พี่เบิ้มจะขอโทษเป็นทางการหน่อยนะ
ขอโทษเป็นทางการ
ผบ.มทบ15
นี่
โอ้ คนนี้นอกจากฝีมือแล้วปากก็ดีด้วย เอานี่เป็นรองเหรอ
ยังมีผบ.อีกเหรอ สงบปากสงบปาก
The last one Tiger
เสือ เสือร้องไห้ฉายาวันนี้ร้องไห้หรือเปล่า
ไม่เอาผมไม่อยากไปอยู่กวนนู้น ผมปากไม่ดีดีกว่าวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ ไหนๆก็ไหนแล้วนะครับ กระเป๋าของพี่อู๊ด กระเป๋าใส่แล้วน้ำไม่ออกเอ้ยน้ำไม่เข้า
น้ำเข้าแล้วไม่ออก
ถุงพูดไม่ได้ถุงพูดไม่ได้ครับไม่สุภาพกระเป๋า
น้ำเข้าแล้วไม่ออก เดี๋ยวที่ถามพี่มีถุงของแว่นนะแว่น
ผบ.ครับ
พี่ดอนครับพี่ดอน
อาปูจับ
ปูจับต่อครับอีกหนึ่งรางวัล ได้แล้วกรุณานึกถึงบุญคุณพี่อุ๊ดด้วยนะครับ ไม่ใช่ เลือดท่วมแล้วเราอะ
รอบนี้ออกไปแล้วใช่ไหม
พี่หยอยได้ทุกรู้สึกรางวัลพี่หยอยได้ทุกรอบเลยนะครับเขา
คุณนายเข้า
ไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณ
เดี๋ยวไปหาซื้อเอาเนี่ย
ครับขอบคุณครับหมดแล้วครับ คนรองสุดท้ายในวันพรุ่งนี้คือ51 51 102พี่อู๊ดครับ
อันนี้เป็นครั้งที่3กลายเป็นผมมอบคืนให้พี่อู๊ด
ในฐานะที่สองคนนี้ได้รางวัลแล้วมอบแต่ถ้วยนะครับลูกกอล์ฟไม่ต้องให้
แล้วไม่มีคนอื่นจะเอาบ้างเหรอเนี่ย
ขอให้รักษาความดีไว้นะครับทั้งสองท่าน
ได้ไหมเนี่ย อิน38เอา39รวมแล้ว77พักการ2ครับ เอาพี่เวทเชิญครับเนี่ย
โอเค
ผิดแผนไป พี่ด่วนเนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่ตีกอล์ฟเนี่ย รู้จักวางตัวทุกอย่าง สมองล้วนๆแต่ไม่มีหยัก สองคน แล้วบอกผมไม่มีรอยหยักได้ยังไง
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว ตั้งแต่โดนไปเนี่ยเริ่มมีแล้ว
ผลปรากฏว่า ปีนี้ก็ทีมที่จะได้รางวัล กอล์ฟเฮฮาขออนุญาตเรียนเชิญประธานช่วยทำหน้าที่มอบด้วยครับ ครับก็คือสมาชิกนักกอล์ฟกวนเฮฮาของดินเนอร์ของเราก็คือสมาชิก เลขคู่ครับผม ปีนี้ได้เลขคู่ปีที่แล้วได้เลขคี่ครับตบมือได้ครับตบมือได้ครับได้คนนี้คนเดียวเลยนะครับ
ถ้วยเนี่ย เลขคี่เอาไป2 ปีแล้วเลขคู่ก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ได้ปีนี้อาจเป็นเพราะฝีมือผมหรือเปล่าไม่ได้ ก็มีส่วนบ้างนะ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่จัด กอล์ฟเฮฮาปาร์ตี้วันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขนะครับผมไม่มีความสุขอยู่แล้ว
แต่ถ้าได้ผมคุยกับพี่พงษ์แล้วว่า ก็จะไปตีไม่ลง
สิง
สนามโรยัลในติดราชคาม แล้วก็ไปกินบ้านพี่พงษ์ แต่ผมดูแลหมด
จังหวัดไหนจังหวัดไหน
คือเอาเฉพาะ ที่เห็นกันตอนนี้ ปทุมธานีลาดหลุมแก้ว
แม่บ้านจดไว้แม่บ้านจดไว้
เพราะว่า อันแฟนพี่พงษ์เนี่ยเขาทำกับข้าวอร่อย มี กุ้งเผาเนื้ออะไรเนี่ยเขาทำอร่อยมาก แล้วก็พี่พงษ์เขา พร้อมที่จะ ให้เหล้าอะไรฟางเหลียวหลัง18 ปีแล้ว แต่ของผมอะเหล้ามีไม่อั้นไม่ต้องห่วง ก็มี คือผมจะเปิดขวดที่ว่าพิเศษเลยเพราะว่าเขาให้ผมมานานแล้ว คือเขา รอเปิดวันนี้ กักไว้เพราะว่า70 ปีฮะ เป็นเหล้าแต่ตอนนี้มันน่าจะ73 ปีแล้วเพราะเขาให้มา3 ปีแล้ว ก็ประมาณที่ดูใน Google ก็ 90,000 บาท
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันอุ่นใจเหลือเกินขอลองให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็ตั้งใจจะรักกัน
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง ฉันไม่มองน้องให้อะไร แค่เมฆมาทับดอกแล้วดวงดาราก็หอมหน่อยวันตา
พานางน้องมา ให้ข้าจะช้าใจ มีน้ำตา ข้าลังลิ้นใจ ใจ ขอหลังไว้ น้ำเท้าเทวดา
ลูกทุ่ง ระงม ตายผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเพ็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดวิสัยแค่ดอกบานเย็นแค่มันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา หากรู้ดีก็ควรต้องมียกสูง
น้องกำไรเรื่อยไป ว่าอย่างไรก็ไม่ฟัง
ลืมตายขอแค่ฟังเกิดโชว์ตู รักเชารักเชารักเชา รักเชารักเชารักเชา รักเชารักเชา
ไม่เสียชื่อ จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของฉันชีวิตและหัวใจ
ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้นั้นทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ไม่เคยจะทน มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอใจแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ ถามว่ารักแค่ไหน รักเป็นทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ
ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามว่าเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองน้ำสายฝนพรำ นั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้
ผมจะร้องเพลงนะครับกรุณาฟังให้เพราะด้วยครับ ทุกคนกรุณาฟังให้เพราะครับ เกิดมาก็เป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนก็เคยเป็นหนึ่ง ซึ่งไม่เคยสนใจ ใครอยากจะว่าอะไร ไม่รู้ไม่ดู ไม่แคร์ อย่างเธอก็เป็นคนหนึ่ง ซึ่งมีหัวใจ แน่วแน่ ตั้งแต่เราคบกัน ก็เปลี่ยนผันแปร มันกลายมีความอ่อนแอในใจ อ่อนแอเพราะรักเธอมากกว่า ว่าใครก็เข้าใจ ความกลัวสักครั้งที่เธอขัดใจ กับคนนี้ไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง เพราะไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางจำพร้อมทำตามด้วยความยินยอม
รักเกินตะวันรัก ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาจับจอง ใจใครออกหารักกันทำไม
เปิดประตูเปิดออกดูว่าสบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ เปิดประตูเปิดออกดูขอเป็นเธออยู่สบายไหมละเออจึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจเปิดเอาไว้ถ้าใจของเธอมั่นคง จะตกลงถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้สู่ประตูใจ เปิดประตู เปิดออกดูเขาเป็นใคร แต่ยายเขาทำไมเอาเธอจากไปสู่ประตูวิวาห์ ประตูไม่อยากดูดูได้ไหม ไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจ จึงต้องปิดไฟใส่กรอบประตู
ใครร้องอ่ะเนี่ย เขาไม่กลับกันแล้ว มัน